ก็ดีนะ
หยุดหยุดหยุด
เอา
หยุดหยุดหยุดบอกให้หยุด เปลี่ยนใจแล้วค่ะ สกระปรก เดี๋ยวน้ำเน่า
ผักบุ้งขี้เหนียวจังเลยเนาะเออไม่เล่นก็ได้ผักบุ้ง
ไปพี่เดย์กลับบ้าน
ทีหลังก็ อยู่ที่โรงเรียนนะกินข้าวคนเดียวนะการบ้านไม่สอนละ
ไป
ไป
ผักบุ้งแฟมิลี่ บ้านมีสระว่ายน้ำด้วย ไปเดินริมสระว่ายน้ำดีกว่า มีความสุขที่สุดในโลกเลย <laughs> ฉันรวย สวย ฉลาด ไป
อากาศทำไมมันร้อนเนี่ยฝนก็ตก
ร้อนไม่ดูคนเลยเนี่ยคนจะอยู่หรือตาย
พี่เด ดูดิ
ว่ายน้ำนะคะ นี่
น่าเล่นมากเลยนะไม่จีเนาะ
สวยของสระว่ายน้ำฝนตกแต่ก็ยังสวยนะคะ
บ้านใครอ่ะ
บ้านผักบุ้งไง
เอาเหรอมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ไงมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
อืม เราขอบุ้งเล่นไหม ร้อนๆอย่างนี้
ผักบุ้งจะให้เหรอพี่เด
ผักบุ้งเพื่อนเราเป็นเพื่อนกัน ให้อยู่แล้ว
เออความคิดดี
เตรียมของไปเลยป่ะ
ไปลุย การร้อนๆแบบนี้
ของยางอยู่ปะเนี่ย
สระว่ายน้ำมีในห้องเก็บของเอาเลย
ไป เล่นน้ำ
A few moments later.
เล่นน้ำ อ่าในที่สุดก็ได้เล่นน้ำเย็นๆแล้วจริง
ไปพี่เดไปบ้านผักบุ้งกัน
ไป
เลย
เจ้าของสระว่ายน้ำนี่ดีดี
ผักบุ้งฉันมาหาแล้ว
สวัสดีผักบุ้งโอ้ สระว่ายน้ำใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห
ใหญ่เหมือนในรูปเลยพี่เดเนาะ
เอออุ้ย
อุ้ยวันนี้ฉันขอเล่นน้ำหน่อยได้ไหมผักบุ้ง
ไม่
อ้าว
โอ้เล่นด้วยไม่ได้หรอเป็นเพื่อนกันเนี่ย ก็ต้องเล่นด้วยกันสิ เล่นคนเดียวจะไปสนุกอะไรผักบุ้ง
ไม่ได้ค่ะ
งั้น ฉันขอเล่นห่วงยางหน่อยนะ
หยุด
อ้าวทำไม
ไม่ได้
ฉันขอเล่นหน่อยไม่ได้หรอผักบุ้ง
ไม่ได้
อ่ะผักบุ้ง แค่เอาเท้าไปจุ่มมาได้ปะ จุ่มเล่นนิดเดียว
ได้แค่นี้สบายละ
เย้ พี่เดไป ลุย แค่หาจุ่มก็ดีนะ
หยุดหยุดห
เอ้า
หยุดหยุดหยุดบอกให้หยุด หยุดห้ามเอาไปแตะเลยนะ
เอ้าแค่นี้ก็ไม่ได้หรอ
ทำไมอะผักบุ้ง
เปลี่ยนใจแล้วค่ะ สกระปรกเดี๋ยวน้ำเน่า
อ้าว เราจะทำไงอะพี่เดย์น้ำก็ไม่ได้เล่นอ่ะ
อืมไปดีกว่าเฮ้ยผักบุ้งขี้เหนียวจังเลยเนาะ เออไม่เล่นก็ได้ผักบุ้ง
ไปพี่เดย์กลับบ้าน
ทีหลังก็ อยู่ที่โรงเรียนนะกินข้าวคนเดียวนะการบ้านไม่สอนละ
ไป
ไปบ้าน
ใช่ ไม่เป็นไร เรานั่งสระว่ายน้ำเองเด้อ ไม่ต้องมีเพื่อน
ไปลงมาเล่นละ
พี่เดย์ผักบุ้งอะขี้งกมากเลยเนาะเราขอเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ขนาดเอาเท้าจุ่มยังไม่ได้เลยอะ
โอ้ น้ำแร่เหรอสระว่ายน้ำอ่ะ ฮะ
พี่เดย์
เข้าใจจริงๆเลยเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้
จริงต่อไปนะพี่เดย์ไม่ต้องไปเล่นกับผักบุ้งเลย
อืมปล่อยนะเล่นคนเดียวที่โรงเรียนนะกินข้าวคนเดียวนะ
ใช่อยู่บ้านนะก็อยู่คนเดียวไปเลยเป็นลูกคนเดียวใช่ไหม
อืม
เหงาแน่
นางเงือกน้อยลอยไปเลยนะอ่ะเล่นคนเดียวได้สนุกสนุกอ๋อไม่ต้องไปพึ่งพาใครมาเล่นกับเราไม่ต้องไปเอ่ยเขาเล่นด้วยนะไม่ต้องหรอก เล่นคนเดียวก็สนุกถ้ามีสระว่ายน้ำ สนุก ไม่เห็นสนุกเหมือนที่คิดไว้เลย บื้อบื้อ ทำไมมันน่าเบื่ออย่างนี้เนี่ย เศร้าจังเลย อยากเล่นน้ำจังเลยอ่ะ แต่ถ้ามีเดย์กับเมจิอยู่ด้วยอ่ะ มันคงสนุกน่าดูนะ ถ้าเราไปขอโทษเดย์กับเมจิอ่ะ เขาจะหายโกรธเราไหมนะ ก็อาจจะหายแล้วเนาะเรื่องแค่นี้ ไปไปไป อุ้ย ไม่ใส่ละไม่ใส่
เล่นเกมอะไรอะพี่เดย์
ไม่เล่นนี่นี่ดูดินี่โอ้โหหินอะไรเนี่ย
ไอ้หัวงูขนาดใหญ่อะไรเนี่ยถนนสายใหม่
เหมือนเหรอ ไม่นะ
เออจริง
เดเมจิฉันขอเล่นด้วยคนได้ไหม
ผักบุ้งเธอมาทำไมบ้านฉันน่ะ
เออ
เล่นอะไรอ่ะฉันขอดูหน่อย
ไม่
ไม่มีทางเออ
ใช่
เด เมจิฉันขอโทษฉันรู้แล้วว่าการขี้งกมันเป็นสิ่งไม่ดี ฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วเด เมจิฉันขอโทษนะ การขี้งกมันเป็นสิ่งไม่ดีฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เอาอ่ะเสียความรู้สึกอะเนาะ
อืมใช่
เดินไปตั้งไกล
ฉันเดินไปตั้งหลายซอยอ่ะ ฉันไปถึงบ้านเธอเธอก็ไม่ให้ฉันเล่น
เมจิเธออะเล่นสระว่ายน้ำแบบลงไปทั้งตัวเลยได้ไหมอะ แล้วห่วงยงห่วงยางอะ ฉันจะให้เล่นหมดที่เธออยากเล่นเลยฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วฉันจะไม่ขี้งกแล้วฉันขอโทษนะ
งั้นก็ได้ แต่ต่อไปเนี้ยเธออย่าทำแบบนี้อีกนะ ฉันน่ะเดินไปตั้งไกลอ่ะ ถ้าเธอทำอย่างเงี้ยฉันก็เสียใจเหมือนกันนะเลยเนาะ
อืมเสียความรู้สึกมากๆอ่ะเออเป็นเพื่อนกันอ่ะควรจะให้เล่นดิ
อืม ใช่เพื่อนก็ต้องแบ่งกัน งั้น ฉันให้อภัยเธอก็ได้
จริงเหรอ เย้งั้นไปกัน
เย้ โอเค ไป
ไปกันมาทางนี้มากันมากันมากันทางนี้เลย
จริงเหรอผักบุ้ง
เลือกเลย
พอแล้ว
จริงเหรอผักบุ้ง
เลือกเลยจริงสีเลือก
โอ
ฉันข้อเอาอันนี้เลยไหม
โอเคเดเลือก
เอาหมาฉลามดีกว่าไม่
เอางั้นฉันไม่เอาอะไรเลย
ไปเลยเด้ลุย
เอามาก็แล้วกันเปลี่ยนใจเดี๋ยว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 
รอด้วยรอด้วย
ฉันเปลี่ยนใจละเปลี่ยนชุดละลงมาเลย
ไปลงไป
ไปผักบุ้ง